สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับ วันนี้มาพูดเรื่องพยากรณ์อากาศกันก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้มี ร่องความกดอากาศต่ำเข้ามาพาดผ่านระหว่างทางประเทศพม่ากับ ทางสปป.ลาวเพื่อนบ้านเรานะครับมีผลทำให้ทางภาคเหนือเนี่ย จะมีฝนตกหนักพอสมควรนะครับแล้วก็ทางฝั่งทะเลอันดามันเนี่ย และฝั่งอ่าวไทยเนี่ยก็จะมีลมมรสุมเข้ามาจะทำให้ทาง ภาคใต้กับภาคกลางเนี่ยนะครับมีฝนอยู่อีกพอสมควรนะครับ วันนี้นะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาประกาศเมื่อประมาณสัก 4 โมงเย็นนะครับเกี่ยวกับพายุโซนร้อนลูปิ ซึ่งจะไปดูภาพใน windy.com กันนะครับ พายุตัวนี้นะครับมีศูนย์กลางอยู่ที่ชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกับเรามากนักนะครับเพราะพายุตัวนี้จะเคลื่อนตัวไปทางฝั่งประเทศไต้หวันนะครับถ้าใครไปทางประเทศจีนไต้หวันช่วงนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ มาดู ที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขาทำภาพ ให้ดูนะครับตัวนี้เนี่ย ถ้าดูคาดการณ์เนี่ยฝนวันที่ 4-7 สิงหาคมเนี่ยถ้าในแถบ ประเทศเราเนี่ยทางฝั่งทะเลอันดามันเนี่ยอ่าวไทยเนี่ยนะครับ จะมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยอ่าวไทยเนี่ยทำให้แถวกรุงเทพแถว กาญจนบุรีแถวๆเนี่ยนะครับแถวภาคกลางเนี่ยจะมีฝนตกอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยครับจะมีร่องมรสุมเป็นรูปตัว L เนี่ยนะครับตัวนี้เนาะนะครับเป็นรูปตัว L เนี่ย พาดผ่านระหว่างประเทศเมียนมาหรือพม่ากับสปป.ลาวนะครับไปถึงประเทศเวียดนาม ทำให้ทางภาคเหนือของประเทศเราเนี่ยได้รับผลกระทบก็คือมีฝนตกมากขึ้นนะครับแถวเชียงใหม่เชียงรายอุตรดิตถ์แถวนี้นะครับ ทีนี้ก็ทางฝั่งอันดามันเนี่ยก็ พี่น้องท่านใดก็ที่ออกเรือนะครับก็ควรใช้ความระมัดระวังพอสมควรก็คลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรนะครับถ้ามีฝนก็ประมาณ 3 เมตรกว่าๆนะครับ ทีนี้มาดูฝั่ง windy.com กันบ้างว่าวันไหนที่ บ้านเราเนี่ยจะมีฝนตกนะครับ อันนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มนะครับที่อัดคลิปเนี่ยเป็นเวลา 4 ทุ่ม เป็นวันพุธนะครับที่ 4 สิงหาคมพุทธศักราช 2564 นะครับ ตอนนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเราดูตามภาพนี้นะครับ windy.com เนี่ย แถวที่เป็นสีแดงเนี่ยประเทศเราเนี่ยนะครับ เป็นสีแดงๆเนี่ยเป็นแถว อำเภออมก๋อยนะครับอำเภออมก๋อย กับแม่เสรียง ช่วงนี้เนี่ย 4 ทุ่มของวันที่ 4 เนี่ยฝนตกหนักเลยนะครับตกหนักอย่างแรงเลยเนี่ยยังไงก็ระวังน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสีแดงๆออกสีเหลืองจัดเนี่ยก็ถือว่าฝนตกหนักพอสมควรนะครับ ทีนี้เรามาดูกันขอรันให้ดูนะครับว่าวันไหนบ้าง ที่ประเทศเราจะมีฝนตก ในช่วง พอได้น้ำได้เนื้อพอได้หว่านปุ๋ยข้าวหน่อยนะครับ เขาเริ่มจากวันที่4วันที่5เข้าวันที่5ช่วงเช้าเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยยังปลอดโปร่งฟ้าอากาศไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ช่วงบ่ายเริ่มมีแล้วนะครับ ช่วงบ่ายเนี่ยในช่วงประมาณ 17 นาฬิกานะครับ 16-17 นาฬิกาเนี่ย จะเห็นว่าประเทศเราเนี่ยนะครับทางตอนเหนือเชียงใหม่เชียงรายลงมาถึงภาคกลางเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอยุธยาภาคกลางมีฝนตกนะกับภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ภาคใต้ก็มีฝนตกอยู่พอสมควรนะครับ แต่ในแถบภาคอีสานเนี่ยนะครับแถวขอนแก่น ร้อยเอ็ดอุดร สุรินทร์ก็มีบ้างกับอุบลแต่เล็กน้อยนะครับ ภาคอีสานเนี่ยในวันที่5เนี่ยยังไม่มีฝนถือว่าฝนน้อยเลยนะครับถ้ามีก็จะแถว ติดขอบชายขอบประเทศลาวจะมีแถวมุกดาหารนครพนมบึงกาฬแถวๆนี้นะครับหนองคายแถวนี้ ขอไปวันที่6นะครับเป็นวันศุกร์ว่าจะมีฝนหรือเปล่าช่วงเช้านี้ก็ไม่มีฝนอะไรนะครับ ช่วงเช้านี้ปราศจากเลยใครจะทำงานก็ทำช่วงเช้านี่แหละนะครับ พอตกบ่ายนะครับพอตกบ่ายประมาณสัก 17 นาฬิกาทีนี้ นะครับ ทางภาคเหนือภาคกลางเหมือนเดิมนะครับภาคเหนือกับกลางเนี่ยจะมีฝนได้น้ำได้เนื้ออยู่พอสมควรนะครับบางแห่งก็ตกแรงบางแห่งก็ตกไม่แรงแต่ถ้าแถวอีสานเนี่ยนะครับ อีสานตอนบนกับตอนกลางตอนล่างเนี่ยแทบไม่มีฝนเลยนะครับช่วงบ่ายๆไม่มีฝนเลย มีบ้างก็แถวติดสปป.ลาวฝั่งแม่น้ำโขงเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราจะข้ามไป วันที่7ก็คือวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ช่วงเช้าเนี่ยก็ ไม่มีฝนเหมือนเดิมนะครับจนถึงประมาณเกือบเที่ยงก็จะเริ่มมีเขาเมฆฝนมาแล้วนะครับ ประมาณช่วง 16-17 นาฬิกาเหมือนเดิมนะครับในช่วงวันอาทิตย์เนาะนะครับ ในช่วงประมาณ 17 นาฬิกาเนี่ย นะครับฝนก็โปรยปลาย แถวภาคเหนือลงมาภาคกลาง อีสานก็ไม่มีเหมือนเดิมอีสานมีแต่เฉพาะแถว อุดรธานีนะครับแล้วก็แถบติดแม่น้ำโขงแถวๆนี้นะครับแถวนครพนม แต่อีสานตอนล่างแถวร้อยเอ็ดสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลแถวนี้มีน้อยมากนะครับอุบลสุรินทร์ก็มีบ้างนะครับแต่ไม่มาก บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลแถวนี้ไม่มีนะครับมีน้อยมากเลยทีเดียว ต่อไปนะครับเป็นวันที่8นะครับ เป็นวันที่8เนี่ยขออภัยนะครับเมื่อกี้เนี่ยวันที่7เนี่ยวันเสาร์วันที่8เนี่ยวันอาทิตย์นะครับ เข้าสู่วันที่ช่วงเช้าไม่มีฝนนะครับแต่พอถึงช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายของวันที่8เนี่ยก็ ช่วง 18 นาฬิกาช่วงค่ำอันนี้ไม่มีฝนเลยนะครับ วันที่8นี่ประหลาดหน่อยช่วงบ่ายๆไม่มีฝนนะครับ จนลุถึงวันที่9นะครับวันที่8เนี่ยก็คือวันอาทิตย์ทั้งวันเลยไม่มีฝนเลยนะครับไม่มีภาคไหนที่มีฝนเลย ถึงมีก็น้อยมาก พอเข้าถึงวันที่9นะครับ วันที่9เนี่ย พยากรณ์อากาศในช่วงเช้าก็ยังไม่มีฝนเหมือนเดิมแต่ช่วงบ่ายเริ่มมาแล้วนะครับ ประมาณสัก 17 นาฬิกานะครับ 5 โมงเย็นนะครับแถวภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกแถวนี้นะครับ จะมีฝนเยอะกว่าภาคอื่นๆนะครับและภาคกลางก็มีบ้างประปราย อยู่แถว อุ่มผางทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับ แต่ภาคอีสานเนี่ยก็จะมีบ้างอยู่แถวอุดรธานีหนองคายนครพนม มุกดาหารก็มีบ้างเล็กน้อยอุบลราชธานีก็มีเล็กน้อย แถวกาฬสินธุ์ขอนแก่นนะครับมหาสารคาม แถวๆเนี้ยนะครับจะปลอดฝนเหมือนเดิมไม่รู้เป็นอะไรฝนไม่ค่อย ตกแถวขอนแก่นสารคามกาฬสินธุ์เท่าไหร่ร้อยเอ็ดเนี่ยไม่ค่อยตกนะครับช่วงนี้สัปดาห์นี้ไม่ค่อยมีเลย ต่อไปนะครับไปวันที่10นะครับวันที่10ช่วงเช้าก็ยังไม่มีฝนเหมือนเดิม นะครับดูซิช่วงบ่ายจะมีฝนหรือเปล่า ช่วงบ่ายของวันที่10นะครับเริ่มจากบ่ายโมงก็เริ่มมีฝนแล้วนะครับ เนี่ยวันที่10ดูนะครับ วันที่10เนี่ยทางภาคเหนือเนี่ยจะมีฝนเกือบทุกจังหวัดเลยนะครับ โดยเฉพาะแถวพิษณุโลกกับน่านเนี่ยเป็นสีเหลืองเนี่ยฝนจะตกหนักในช่วงประมาณสัก 18 นาฬิกา และทางภาคอีสานเนี่ยเห็นเหลืองๆนี่ไหมครับแถวอุดรธานีนะครับ แถวมุกดาหารนครพนม แถวเนี้ยบึงกาฬหนองคาย นะครับอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ได้รับผล ภาคอีสานเนี่ยทั้งภาคเลยได้รับฝนกันทั่วหน้าแต่จะเป็นหนักแถวอุดรธานี นะครับแถวนี้จะตกแรงมาก นะครับ ภาคใต้ก็มีนะครับแถวนครศรีธรรมราชนะครับ กับภูเก็ตฝนจะตกก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ พอเลยวันที่10ไปนะครับ จะเข้าสู่วันที่11เป็นวันพุธนะครับช่วงเช้า ก็ยังไม่มีฝนเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นช่วงบ่ายจะมีหรือเปล่านะครับ ช่วงบ่ายก็เริ่มจากประมาณสัก 17 นาฬิกา นะครับ แถวเชียงรายเนี่ยจะตกหนักนะครับเชียงรายจะตกหนัก แถวภาคเหนือจะได้ฝนหมดเกือบทุกจังหวัดเลยจะหนักแถวเชียงรายนะครับ แล้วก็พิษณุโลกนี่เว้นหน่อยไม่มีฝนในช่วงวันที่11เนี่ยนะครับ แถวตะเข็บชายแดนพม่าเนี่ยแถวอมก๋อยแถวจังหวัดตากแถวนี้อยุธยาภาคกลางเนี่ยก็จะมีฝนนะครับ แล้วก็ภาคอีสานก็จะมีฝนเกือบทุกจังหวัดเยอะอยู่อุดรขอนแก่นมุกดาหาร อุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับขอนแก่นมีบางส่วนที่ไม่มีฝนนะครับ ขอเลยไปวันที่12นะครับ12นี่เป็นวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสช่วงเช้านะครับช่วงเช้าถ้าจะมีฝนเนี่ย ก็อยู่ใน ช่วงประมาณสักตีสองนะครับ ตีสองของวันที่12วันพฤหัสเนี่ยจะมีฝนอยู่ที่ พิษณุโลกนครสวรรค์เนี่ยฝนจะตกแรงนะครับยังไงก็ใช้ความระมัดระวังด้วย พอเข้าในช่วงเช้าเช้าจะเข้าบ่ายดูซิฝนจะเป็นยังไงนะครับ ในวันที่ 12 ในวันที่ 12เนี่ยนะครับประมาณ 18 นาฬิกา ภาคเหนือเนี่ยแถวเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยมีฝนน้อยนะครับแต่ต่ำลงมาแถว จังหวัดตากอำเภออมก๋อยอุตรดิตถ์ น่านพิษณุโลกเนี่ยแถวเนี้ยมีฝนหมดไล่มาถึงภาคกลางถึงภาคใต้เลยนะครับภาคใต้ก็มีฝนเกือบทุกจังหวัดเลย แล้วก็ภาคอีสานนะครับภาคอีสานเนี่ย มีฝน อยู่เกือบทุกจังหวัดเลยนะครับภาคอีสานในชุ่มฉ่ำแต่เว้นตรงนี้นิดนึงรู้สึกว่าน่าจะเป็นขอนแก่นนะครับขอนแก่นแถวนี้ ขอนแก่นหรือเปล่านะครับ ขอนแก่นก็ติดชัยภูมินะครับชัยภูมิเนี่ย ในช่วง 18 นาฬิกาไม่มีฝนเลยนะครับชัยภูมิช่วงเขตติดกับขอนแก่นนะครับ นอกนั้นก็มีฝนหมดทุกจังหวัดนะครับ ขอไปต่อวันสุดท้ายวันศุกร์ที่ 13 นะครับ พอเข้าวันศุกร์ที่ 13 เนี่ยช่วงเช้าก็ยังไม่มี ฝนเหมือนเดิมนะครับ ทางภาคเหนือกับภาคอีสานอุดรเนี่ยไม่มีฝนแต่จะมีฝนช่วงเช้าประมาณสักตี 3นะครับ ของวันศุกร์ที่ 13 เนี่ยอยู่แถวสุรินทร์จะหนัก นครราชสีมาอุบล อำนาจเจริญมุกดาหารนครพนมแถวแถว จังหวัดแถวแม่น้ำโขงเนี่ยได้หมดนะครับแล้วก็ภาคอีสานตอนล่าง ร้อยเอ็ดสารคามขอนแก่นบางส่วนจะมีฝนนะครับ ก็ขอไปในช่วงบ่ายๆจะมีอีกหรือเปล่านะครับช่วงเช้ามีแล้วของวันศุกร์ที่ 13 ช่วงบ่ายๆนะครับ บ่ายๆเนี่ยโอ้ช่วงนี้นะครับ วันศุกร์ที่ 13 ประมาณ 18 นาฬิการอลุ้นดูนะครับ ภาคเหนือก็จะมีฝน ตกอยู่พอสมควรแต่ไม่แรงมากนักนะครับ ฝนจะมาหนักอยู่แถวภาคกลางทีนี้ นครสวรรค์นะครับแถว นครราชสีมา อยุธยากรุงเทพนะครับสระแก้วภาคตะวันออกแถวเนี้ย ภาคอีสานก็สุรินทร์ขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดแถวๆนี้อุดรเนี่ยฝนจะตกหนักพอสมควรนะครับ ยังไงวันศุกร์ที่ 13 ก็รอดูนะครับว่าฝนจะตกหนักหรือเปล่าเพราะว่าตาม พยากรณ์มาเนี่ยจากวันที่ 4 คือวันที่ทำคลิปเนี่ยนะครับ จนถึงวันที่ 13 เนี่ยผมเพิ่งเห็นไอ้ ปื้นสีเหลืองๆกับสีแดงเนี่ยนะครับอยู่ในประเทศเราก็คือแถวนครสวรรค์ นครราชสีมาอยุธยาแถวนี้เนี่ยฝนจะตกหนักนะครับขอนแก่นก็เพิ่งเห็นเป็นสีเหลืองวันนี้แหละนะครับวันที่ 13 เนี่ย คอยดูนะครับว่าฝนมันจะตกตามนี้หรือเปล่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นี่เป็นการพยากรณ์เพื่อคาดการณ์ว่า ถ้าพี่น้องเกษตรกรจะใส่ปุ๋ยใส่ผัก ให้ปุ๋ยกับผักให้ปุ๋ยกับข้าวอย่างเงี้ยนะครับ เราจะใส่ตอนไหนนะครับเราจะรอฝนมาในนามีน้ำเนี่ยใส่ก่อนไหมก่อนที่ฝนจะมาหรือว่าใส่หลังที่ฝนมันมาอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นการใช้พยากรณ์อากาศให้เกิดประโยชน์กับอาชีพเกษตรของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์อากาศนะครับช่วงวันที่4ถึง13 สิงหาคมพุทธศักราช 2564 ซึ่ง ช่วงสัปดาห์นี้นะห่วงเวลานี้4ถึง13เนี่ย ก็ถือว่ามีฝนอยู่พอสมควรนะครับเกือบทุกภาคเลย ช่วงนี้นะครับก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรไว้ด้วยนะครับก็โควิดระบาดยังไงก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรระมัดระวังตัวไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ